สวัสดีค่ะ แบมแบมปล่อยทีเซอร์ เตรียมคัมแบ็คครั้งแรกหลังออกจาก JYP เมื่อกลางดึกเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 24 พฤษภาคม 2021 ตามเวลาประเทศเกาหลี หรือ 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แบมแบม กันต์พิมุกต์ ภูวกุล หรือที่หลายๆคนรู้จักในนามแบมแบม GOT7 ก็ได้เตรียมคัมแบ็กกลับมาในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วนะคะ หลังเข้าสู่บ้านหลังใหม่อย่าง Abyss Company ที่ล่าสุดได้ประกาศแผนสำหรับการกลับมาของเขาอย่างเป็นทางการในเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้ว สำหรับการคัมแบ็กในครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรกของเขา หลังจากที่ได้ออกจากค่าย JYP Entertainment ที่เขาได้อยู่มาอย่างยาวนาน โดยแบมแบมกำลังจะกลับมาอีกครั้งกับเพลงใหม่ในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ ในขณะเดียวกัน ไอดอลหนุ่มแบมแบมก็ได้อัปเดตปล่อยภาพทีเซอร์ให้แฟนๆได้ติดตามใน IG อีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างตื่นเต้นกันยกใหญ่สำหรับการคัมแบ็กที่กำลังจะมาถึง พร้อมส่งกำลังใจหวีดรัวๆ ก็อย่าลืมปักหมุดห้ามพลาดนะจ๊ะ สุดท้ายเตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาพบกับความปังกันได้ในวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นี้ แฟนๆเหล่าอากาเซ่ก็อย่าลืมเข้าไปกดหัวใจสนับสนุนน้องกันเยอะๆนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ